สวัสดีค่ะพี่หมอป้อมนะคะอยู่ชั้นปีที่3ค่ะมาจากฝ่ายพี่กลุ่มนะคะอยู่เอกภาษาอังกฤษโทภาษาไทยค่ะวันนี้นะคะก็มีคำคมเล็กๆมาฝากน้องกันนะคะว่าคนคิดดีจะทำอะไรก็ต้องได้ดีค่ะระฆังดีไม่ต้องตีก็ดังแต่คนดีนะคะต้องตีมันถึงจะดังใช่ไหมคะแต่ระฆังที่ดีนะคะไม่ต้องตีมันก็ดังใช่ไหมคะแต่คนดีไม่ตีก็ดังค่ะ
สวัสดีครับพี่ชื่อพี่เกณฑ์นะครับจากชั้นปีที่3นะครับฝ่ายพี่กลุ่มครับผมตอนนี้อยู่เอกภาษาอังกฤษโทภาษาฝรั่งเศสนะครับน้องๆก็วันนี้พี่มีสโลแกนเล็กๆน้อยๆนะครับมาฝากน้องๆกันนะครับสำหรับน้องๆที่กำลังจะเข้ามาเรียนคณะอักษรศาสตร์ของเรานะครับผมก็ถ้าเรียนหนักแล้วเป็นทุกข์ไปกินชานมไข่มุกกับพี่ไหมครับไว้เจอกันร้านคาเฟ่ตัวละครผมนะครับผม ไปแล้วครับบ๊ายบาย บ๊ายบายครับ
สวัสดีค่ะพี่ไฟนะคะชั้นปีที่3ค่ะจากฝ่ายพี่กลุ่มค่ะเอกการแสดงศึกษาโทภาษาจีนนะคะสำหรับวันนี้นะคะฝากไว้ให้น้องๆคิดนะคะถ้าเธอเบื่อข้าวผัดกะเพราลองเข้ามาอยู่ในใจเราดูไหมคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันเตยเอิงเอย
สวัสดีครับ ผมมาจปตี และนี่คือรายการ The Chicken Ring กำจัดไก่อ่อน
รายการค้นหา Survival ที่จะพาทุกคนไปซ่าและฮากระจายกับความบันเทิงทางภาษา
<laughs> และวันนี้นะครับเราก็ขอพบกับผู้เข้าแข่งขันทั้งหมด 16 คนครับ จากฝ่ายกิจกรรมพี่กลุ่มครับ
ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลย ค่ะซึ่งในช่วงแรกนะคะ นั่นก็คือช่วง
จังหวัดอะไร
ไข่ทราบ
และใครจะทราบ
ไม่รู้ค่ะ เราทราบไหม
<laughs> พิธีกรก็ยัง
ไม่ทราบ
โดยช่วงนี้นะครับเราจะกำจัดจุดอ่อนของเรานะครับโดยการถามคำถามรอบตัวของเราสองคำถาม
ค่ะ
ซึ่งถ้าใครตอบไม่ได้ก็คือจะไม่ได้ไปต่อทันที
เอาไง ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ก็ไปกันเลย
เลย
Round one.
จังหวัดอะไร
มีแต่เนน
จังหวัดอะไรคะเนี่ย
จังหวัดอะไรครับเนี่ย
จังหวัดอะไรอ่ะ คิดไม่ออก
อ๋อ แม่ฮ่องสอนแน่ๆเลย
คุณต้องตอบแล้วค่ะ5 วินาที
จังหวัดยังไงวะ
จังหวัดอะไรอ่ะ
ยืนยันคำตอบไหมคะว่าสามเณรเป็นคำตอบ
ไม่จะตอบว่า พะเยา
ครับสำหรับคำถามต่อไปนะครับนั่นก็คือจังหวัดอะไรครับมีแต่เด็ก
จังหวัดอะไรมีแต่เด็ก ถ้าเมื่อกี้มีเณร ต่อไปเด็กก็ต้องอยู่ใกล้ๆกัน น่าจะเป็นจังหวัดแพร่ไม่ใช่
ข้อนี้ไม่รู้อะ
ๆงงอะดิงงอะดิ
ให้เวลา 5 วินาทีเท่านั้นนะคะ
สกลนคร ไม่ใช่ น่าน ไม่ใช่ จังหวัดอะไร ยอม
จังหวัดอะไรดีคะ
จังหวัดอะไรดีครับ
จังหวัดนี้ต้องตอบแล้วค่ะ
คิดถึงจังหวะเฮ้เฮ้คิดถึงจังหวะ
เฮ้เฮ้
เฉลยนะครับนั่นก็คือนครปฐมครับ
เพราะทำไมคะ มีแต่เด็กประถมนั่นเองค่ะ จบไปแล้วนะคะกับช่วงที่หนึ่งของเรา และตอนนี้นะคะ เราก็เหลือผู้เข้าแข่งขัน Survival อีกเพียงแค่ 10 คนเท่านั้นค่ะ
10 คนเท่านั้นนะครับ
ที่จะมาเข้าแข่งขันในช่วงที่ 2 ของเรานะคะ ซึ่งในช่วงนี้นะคะมีชื่อว่ากำจัดจุดอ่อน
Round two.
มาค่ะสำหรับคำถามแรกนะคะ นั่นก็คือ ข้อ 1 รถโตโยต้ารุ่นไหน คันเล็กที่สุดค่ะโตโยต้าเลยค่ะ
อีซูซุดีแม็ก
คนปั่นคะอีซูซุเป็นยี่ห้อรถค่ะ
รถโตโยต้าอันติสค่ะ
เฮ้ย
เจอแน่นอนเจอแน่นอนรู้แบบ
เพราะอะไร
เคยเจอไปแล้วค่ะเพราะว่ามันอันติสเดียวค่ะ
โลโก้พริกไทยตามือนะครับ ชูมือข้างไหนครับ
มือขวาค่ะ ขวา ขวา
ครับ
ซ้ายค่ะ
ครับ
ซ้ายค่ะ
ผิดค่ะคือข้างขวาเองนะคะว่ายน้ำท่าอะไรใส่หมวกกันน็อกท่าอะไรดีคะ
ถ้าจะบ้าค่ะ
ถ้าเราไปทะเลนะคะ และเราอ่ะอยากจะรู้ว่าในทะเลมีปลาอะไรบ้าง เราจะเลือกถามแม่ค้าที่อยู่ตรงนั้น หรือว่าถามชาวประมงดีคะ
ถามแม่ค้าค่ะ
ถามแม่ขาค่ะ
เพราะว่าอะไรคะ
เราไม่ถูก ชาวประมงคงไม่เข้าใจ
และช่วงต่อไปนะครับนั่นก็คือช่วงมาเขียนมาสร้างครับ
Round three.
อ่ะเรามาเริ่มคำแรกกันเลยดีกว่าครับ นั่นก็คือคำว่า หมูหยอง
หมูหยองง่าย
ดูปากเตยอีกทีนะครับ
หมูหยองค่ะ
ดูปากเอิงเอยอีกทีนะครับ
หมูหยองค่ะ ค่ะ ถูกไหมคะ
ถูกต้องนะคะต่อมานะครับคำที่สองของเรานั่นก็คือคำว่ากะเลวราดูปากนัชชานะครับ
กาเลวราก
กะเลวราช
ค่ะ กาเลวราก
ลาก
ลากเขียนสระชูค่ะ ชูค่ะ
กะเลวะรา
ถูกไหมคะ
ขอกรี๊ดได้ปะ MC กรี๊ดพร้อมกันเร็วหนึ่งสองสาม
Final round.
พี่กลุ่ม
เออ
คืออะไร
คือพี่กลุ่มก็คือเป็นแบบว่าเหมือนเป็นฝ่ายกิจกรรมที่คอยดูแลเราทุกแบบว่าทุกกิจกรรมเลยคือมีกิจกรรมไหนคือพี่กลุ่มก็จะตามไปคอยดูแลเราแบบว่า ทั้งแบบน้องร้อนพี่ก็พัดน้องหิวพี่ก็ให้น้ำอะไรอย่างนี้ก็คือแบบเป็นพี่ที่คอยดูแลแล้วก็สันทนาการพวกเราอะไรอย่างนี้
เวลาแกเปิด TikTok เงี้ยแกก็จะเห็นแบบน้องชื่ออะไร น้องชื่อคนที่พัดอ่ะคนนั้นแหละพี่กลุ่ม
และสำหรับคำตอบของทั้งสอง Survivor นั้น เรียกได้ว่าไม่มีถูกและ
ไม่มีผิด
เพราะพี่กลุ่มเป็นอะไรที่มากกว่านั้น นั่นก็คือ MC
สันทนาการ
และพี่ที่ดูแลน้องๆตลอดการทำกิจกรรม ขอบคุณครับ